ได้รู้เรื่องแป๊บนึงเดี๋ยวกูเรียกก่อน
อ่ะทำไมวะน้อง
เฮ้ย
พี่เมย์1,100
เดี๋ยว ไอฮอปมายังอ่ะ
ไอ้เหี้ยทหารหัวคุย
ฮอปยังไม่มาใช่ไหม
โอเคได้
เดี๋ยวบ้างงานร้านเสร็จอะไรเสร็จมาเอายาที่บ้านนะ
เลิกเรียนวันนี้สบายวันนี้
กี่ขวดพี่
ก็ประมาณสัก100ก็พอก็100 100อย่างเงี้ยก็ช่วยๆกันแบ่งๆกัน แล้วก็ ไอ เซตมึงก็ต้องขายด้วยนะน้องช่วยกัน
แน่ไอพวกขับรถร้านอ่ะ
ผู้หญิงมาขายด้วยนะผู้หญิง
ใช่ผู้หญิงพี่ให้แล้วไอ Demi ไอหลินอยู่ไหนวะ
ขับเบนซ์แบบวะ
พี่เจมส์พก
ไอเลน มาขายยาเร็วๆขับรถไม่ได้เรื่อง มึงดูมันวิ่งหนีกูไอหลินกูให้มันขายให้มันวิ่งหนี
แลน้ำเงิน28นะ
ไปเอายาเร็ว
ๆเจอแล้วเมื่อกี้
ๆมึงดูมันแม่งวิ่งหนีกูให้มันไปเอายามันวิ่งหนีกูว่าไง ขับรถอย่างบื้อเลย
แมวไว้กู
รถร้านผมว่าเป็นคนพกเยอะนะเพราะว่าตำรวจใหม่เข้ามาเยอะ
แต่งไม่เต็มด้วย
เขาสอบไปดิเพิ่งเข้ามา
127พี่
พวกไฟเยอะ
ตอนไหนจะเล่นเจม MK3 คืออะไรอ่ะ
เป่า77พี่ Demi พี่หนอนเป่าแล้วนะพี่
ต่อเลยนะ
127ครับ
77
ปั๊มหวย
เนื้อหนูเก็บนี่
ไอหลินเนี่ยต้องด้วยนะไอหลินด้วย
เงียบ
ไอเมย์ด้วยไอเมย์ก็ต้องเผื่อของตัวเองด้วย100จะให้ผู้พาขับขายหรืออะไรก็แล้วแต่
ได้พี่ได้ นะเดี๋ยว127
แล้วมึงนะ
อ่ะพี่หนอนได้ไปอีกขวดแล้วนะ
ไอหลินไปเอายา
เอา
ไปเอายาเร็วๆให้ไปให้ก๊อตพาขับขายนู่นแค่100 ขวด
ไม่เอาไม่ไป
เร็ว
ไม่ ขาย
ๆไปเอายา
ไม่ขาย
แน่
ดื้อด้วยคนนี้
คนอื่นขายดีไม่ขาย
ต้องขายขึ้นปืนไปต้องขาย
โดนค่าปรับหมดหรอกโอ้โห
ไม่เกี่ยว
พี่เจมส์
ขาย
ให้หลินขายหลินบอกไม่ขาย
ไม่ขายเข้าใจไหม
ไม่ขายเหรอไม่ขาย ไม่ขายอ่ะ มันไปไหนวะ เอาเหี้ยเกาะกูไปไหนอะ เฮ้ยเหี้ยเพนเกาะไม่ใส่ เฮ้ยชิบหายละ น้อง เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอหลินจะตายไอหลินจะตาย
ไม่นะ
เหี้ย
จบเลย
คุยตีไม่ได้
หนูชนะแล้วหนูไม่ขายแค่นั้นล่ะ หนูชนะแล้วหนูไม่ขายจบ
ไหนวะ
เหี้ยคุย เหี้ย แม่งเสียจัดเลย ไอสัตว์เอ้ย จบจัด เหี้ยเอ้ยแม่ง เหี้ยหัวแตกได้ไงวะไอ้สัตว์
เจมส์พี่
อะ